การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เก้า จุดเน้น โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน โดยมีนายอนุวัฒน์แสงวัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนได้ดำเนินการตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ดังนี้ จุดเน้นที่หนึ่ง นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง รู้จักความทุกคน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์คนดีตามวิถีนตสว โดยนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการยิ้มง่ายกราบไหว้สวยรวยภาษาวาจาไพเราะ โดยทำกิจกรรมทุกวันพร้อมกับกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ และมีผลการประเมินภาพรวมอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ จุดเน้นที่สอง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเป็นทุกคน โรงเรียนได้ดำเนินการรายงานผลการคัดกรองในระบบอย่างเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมผู้เรียนโดยใช้กิจกรรมทั้งสามรายวิชา มีกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน พร้อมทั้งทางโรงเรียนได้ทดสอบการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน ซึ่งผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ โรงเรียนได้มีการประชุม วางแผน กำหนดแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริม กิจกรรมรักการอ่าน เป็นต้น จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ครูมีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ในการจัดการเรียนการสอนและเป็นแบบอย่างได้ จุดเน้นที่สาม เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้านอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่สมวัยทั้งสี่ด้าน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จัดประสบการณ์ส่งเสริมการอ่านโดยใช้หนังสือสำหรับเด็ก การใช้ภาษาเพื่อการเรียนการสื่อสาร และการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า และมีการประเมินนิเทศติดตามพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ จุดเน้นที่สี่ การประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนได้มีการดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำรายงานการประเมินตนเองเป็นปัจจุบัน โดยนำผลมาเปรียบเทียบเพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น จุดเน้นที่ห้า การประกันโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินการสำรวจและส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคนตามความถนัด โดยคิดเป็นร้อยละร้อย รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสม ตามความจำเป็นและเต็มตามศักยภาพ จุดเน้นที่หก การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย Active Learning โรงเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้บุคลากรทำวิจัย นวัตกรรม โดยมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผ่านกิจกรรมหลักสูตรท้องถิ่นหนึ่งวัน และมีการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ จุดเน้นที่ เจ็ด การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที โอ เน็ต และ พิซซ่า โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกี่ยวกับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน Active Learning ที่บรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปี และส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมทั้งสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เข้ารับการทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต เอ็น ที และ พิซซ่า นอกจากนั้น โรงเรียนได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ จุดเน้นที่ แปด การน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ห้องเรียนอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งให้ผู้เรียนถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ เก้า การดำเนินการโครงการ Zero Waste School และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจในการบริหารจัดการขยะให้แก่ผู้เรียน และขยายผลสู่ชุมชนในรูปแบบ สาม อาร์ เอส นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมกิจกรรมการทำปุ๋ยหมัก กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากกล่องนม และกิจกรรมขอขวดแปลงร่าง พร้อมทั้งถอดบทเรียน จากการทำกิจกรรมส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการต่างๆ และมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในด้านการบริหารจัดการขยะ